อ่าคลิปก่อนเราสอนวิธีการ jailbreak อัน iOS สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดห้าจุดสอง หา สิบสี่จุดห้า เนาะหรือว่าแต่ ห้า ห้า เอส หา iPhone X แล้วเนาะผ่าน Windows เนาะแต่ในคลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ jailbreak ผ่าน Mac เนาะถ้าถ้าว่าไผบ่มี Mac ก็ใช้วิธีจำลองเอาแบบเราเนาะใช้โปรแกรม VMware เนาะที่เราใช้จำลองเห็นบ่เป็น Windows เราเนาะแต่เราจำลองขึ้นมาหรือว่าไผที่มี Mac ก็ใช้คือกันไผบ่มี Mac ก็ใช้คือกันเนาะก่อนอื่นมาเลยเราก็จะ jailbreak ได้เนาะเราก็มาเข้าใน Google เปิดไปดาวน์โหลดไฟล์มันเนาะพิมพ์ใส่ว่า sec sec lane บ่ sec หยังล่ะอ่ะนี่คลิกตัวเทิงเลยแต่จะเด็กมาหน้าเว็บประมาณนึงขยายก่อนบ่ขยายก็ได้สำนี้เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาเบิ่งเนาะมันปัจจุบันนี่มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะสิบ ศูนย์จุดสิบสองจุดสาม เบต้าเนาะแต่ใช้ได้เลื่อนลงมามันก็จะมีบอกว่า support หยัง support หยังอ่านเบิ่งเนาะถ้าไปดูอ่านเดี๋ยวแล้วมาคลิกได้นี่ก็ได้ถ้าจะอยากเบิ่งหลายๆตัวมันก็จะบอกเนาะอันนี้สำหรับดาวน์โหลด for Mac โอ เอส เนาะถ้าว่าใครอยากได้เวอร์ชันเก่าก็มาเลื่อนออกมาเบิ่งในรูปนี้นะเลื่อนมาโหลดเออมาเบิ่งจะอยากได้โหลดกับอันพวก Linux บ่พวกอื่นๆก็มาเบิ่งในนี้เนาะถ้าว่าใครอยากได้เวอร์ชันเก่าก็เลื่อนลงมาลุ่มนี่มันจะมี ศูนย์จุดสิบสองจุดสอง อันนี้มันจะรองรับแต่ iOS สิบสี่จุดสอง ลงมาเนาะอันนี้คือเออ iOS สิบสี่จุดสี่จุดสองจุดสี่จุดหนึ่งบ่เนาะลงมาเนาะก็เลือกดาวน์โหลดได้แต่ว่ามื้อนี้เราจะมาอ่าเอาอัน สิบสองจุดสาม ศูนย์จุดสิบสองจุดสาม เนาะหรือว่าห้องรับอัน iOS ล่าสุด สิบสี่จุดห้า เด้เรามาดาวน์โหลดอันนี้ต้องบอกนะอันนี้คือวิธีใน Mac นะถ้าจะไปโหลดไฟล์นี่ใน Windows บ่ได้มันจะรันบ่ได้นะมันจะรันได้เฉพาะ Mac เด้ดาวน์โหลดสำเร็จแล้วคลิกเปิดอ่ามันเปิดบ่ได้นะมันบอกว่าให้เราไปเปิดอนุญาตโหมดไม่รู้จักแหล่งที่มาเนาะให้เจ้าเข้ามาใน Setting นะ System Preference นี่เนาะมาที่คำว่า Security and Privacy คลิกเข้าไปมาเลือกคำว่า General นะเด้แล้วก็มาเลือก Double Click ในรูปกุญแจนี่เด็กใส่รหัส Login เจ้า Unlock เด้คลิกอนุญาตมันเนาะบัดนี้ก็โอเคไปอ่ามา double click ใหม่บัดนี้ เอายังบ่ได้เอาคลิกตัวนี้ก่อนเนาะนี่ เด้มันมาให้เปิดเห็นบ่ เด้มันก็เปิดได้ บัดนี้เจ้าก็สามารถเปิดได้เนาะ เปิดแล้วเจ้าก็เชื่อมมือถือเจ้าเข้าไปมันจะได้ขึ้นมาว่า connect เนาะ อ่าที่มือถือ ไอโฟน ของเจ้ามันก็จะบอกว่า iOS หยังรองรับตัวใดตัวใดก็คลิกเข้าไป แล้วก็คลิก start เนาะ ถ้าว่าไผที่คลิก start บ่ได้อีกหลังจากเชื่อมมือถือแล้วคือกับ คือกันกับใน Windows เนาะ ให้เจ้ามาคลิกตัวนี้ แล้วก็มาปิดตัวเทิงนี่แล้วก็ให้ลอง next ไปเบิ่ง ว่ามัน next ได้บ่ถ้ามันยัง next บ่ได้อีกก็มาคลิกตัวลุ่มนี้อีกเนาะสองอันนี้แล้วก็คลิก back ออกมาแล้วคลิก start ไปแล้วก็ jailbreak ตามวิธีการอื่นๆที่เราเคยสอนไปบ่ว่าจะเป็นใน Windows ใน Mac วิธีการขั้นตอนหลังจากนี้ไปคล้ายๆเดียวหมดเนาะคือกันหมดเนาะ ฉะนั้นให้เจ้าไปศึกษาเบิ่งแล้วว่าถ้าว่าไผเคยเบิ่งคลิปเก่า เฮาสอนอัน jailbreak หลายๆรุ่นก็น่าจะรู้น่าจะเข้าใจเนาะส่วนวิธีการ คือกันหมดแต่ไฟล์มันคนละตัวเนาะมัน support กันคนละตัวแค่นั้นเอง ส่วนวิธีการคือกันเนาะโอเคเนาะ หวังว่าจะเข้าใจเนาะ หลังจาก jailbreak แล้วจะกลับไปบายพาสได้ตามสไตล์ของเจ้าเจ้าจะบายพาสใส่ซิมหรือว่าบายพาสอัน Wi-Fi บายพาสอันเครื่องมี เอ็ม อี ไอ ดี เนาะเดี๋ยวเราจะมาสอนในครั้งต่อไปอ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ